เราก็มาถึงแบบฝึกหัดบทที่เก้านะคะ ในเรื่องของรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ นะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง พร้อมๆกันค่ะ เขาบอกว่าบอกชนิด บอกชนิดจำนวนหน้าตัดหรือฐานนะคะ และจำนวนหน้าข้างของปริซึมดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นนะคะ ปริซึมเนี่ยคือด้านข้างทุกด้านจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรหรือถ้าเป็นลูกบาศก์ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม ให้รู้ว่าให้ให้น้องเอ่ออาจำไว้ว่าด้านข้างของปริซึมนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ นะ แล้วก็จำนวนหน้าตัดหรือฐานจะมีแค่สองหน้าเท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะ โอเคค่ะ พร้อม อันนี้เป็นปริซึมอะไรคะ เป็นปริซึมอะไรสังเกตทุกด้านค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย ดังนั้นให้ตอบว่าปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะสังเกตนะคะ ทุกด้านเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยค่ะ เห็นไหมนะ ให้ตอบปริซึมสี่เหลี่ยมจ้ะ และจำได้ไหมที่ครูบอกว่ามีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูป เอ่อ มีหน้าตัดหรือฐานกี่หน้า ให้จำเสมอเลยถ้าเป็นปริซึมนะคะ หน้าตัดหรือฐานจะมีสองหน้า อาจจะด้านไหนได้ค่ะ ด้านนี้ และด้านในข้างในนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย หรือจะเป็นด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ มีสองหน้า มีด้านข้างเท่าไหร่ แน่นอนค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมด้านข้างคือจำนวนเหลี่ยมหรือจำนวนด้านของฐานนะคะ นะ เออ เห็นไหมด้านก็จะมีอันหนึ่งด้านคือตรงนี้ นี่นี่ สองด้านข้างล่างสาม แล้วอีกฝั่งตรงข้ามคือสี่ ฝั่งตรงนั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับตรงนี้ก็ได้นะคะ มีสี่หน้าค่ะนะ ด้านข้างจะเท่ากับจำนวนเหลี่ยมหรือจำนวนด้านของฐานนะคะ นะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นปริซึมอะไร บอกแล้วว่าด้านข้างต้องเป็นเท่าไหร่คะ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ดังนั้นปริซึมให้ดูหน้าตัดค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ให้ตอบปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเอง มีหน้าตัดหรือฐานเท่าไหร่ อ่ะ ครูย้ำเสมอเลย หนึ่งด้าน หนึ่งหน้านะสองหน้าเสมอค่ะ หน้าตัดหรือฐานจะมีสองหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านข้างให้ดูจำนวนเหลี่ยมหรือจำนวนด้านของฐานค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบสามหน้าค่ะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ ปริซึมอะไรคะ ปริซึมก็ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วอยู่ถูกปะ ดูหน้าฐานค่ะ ปริซึมอะไรเอ่ย อันนี้ก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยมหน้า ก็จะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ แต่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม อ่ะ เขียนปริซึมสี่เหลี่ยมแล้วกัน หน้าตัดหรือฐานครูย้ำเสมอเลย ถ้าปริซึมหน้าตัดหรือฐานต้องมีกี่หน้า สองหน้าใช่ไหม มีตรงนี้กับด้านหลังตรงนี้ที่เรามองไม่เห็นนะคะ มีฐานสองหน้า มีด้านข้างเท่าไหร่ล่ะ ให้ดูจำนวนเหลี่ยมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ก็คือสี่หน้า นะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นปริซึมอะไร ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ให้ดูด้านที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะ มีหน้าตัดหรือฐาน มีหน้าตัดหรือฐาน กี่หน้า สองหน้าเสมอค่ะ คือด้านฝั่งนี้ กับอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนี่นะ สองหน้าจ้ะ มีด้านข้างเท่าไหร่ให้ดูจำนวนเหลี่ยมค่ะ ก็คือสามเหลี่ยมก็คือสามหน้า ต่อไปมาดูข้อที่ห้าค่ะ นะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นปริซึมอะไรเอ่ยนะคะ นะ ดูตรงตรงที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะคะ เป็นหน้าฐานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ นะ เป็นปริซึมเจ็ดเหลี่ยม มีหน้าตัดหรือฐานแน่นอนค่ะ มีสองหน้า นะ อันนี้กับข้างในสองหน้า มีด้านข้างเท่าไหร่เท่ากับจำนวนเหลี่ยมค่ะ นะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เราไม่เห็นข้างใน ไม่เห็นข้างหลังเนาะ เออ ให้ดูจำนวนเหลี่ยมก็ได้ อ่ะ เจ็ดหน้านั่นเองค่ะ มีด้านข้างเจ็ดหน้า โอเค สรุป สรุปหน้านี้นะ ให้บอกชนิดจำนวนหน้าตัดหรือฐาน ถ้าหน้าตัดหรือฐานให้ตอบสองหน้าเสมอนะ นะคะ และ เอ่อ สองหน้าเนาะ แล้วก็ปริซึมเนี่ยด้านข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสมอเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกเว้นลูกบาศก์ถูกไหม เป็นสี่เหลี่ยมเสมอเลย และก็ให้ตอบว่าเป็นปริซึมอะไร ให้ดูตรงหน้าฐานค่ะ ตอบตามนั้น เช่นปริซึมสามเหลี่ยม อ่ะ ปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมเจ็ดเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ส่วนทำไมเอ่ย ด้านข้างให้ตอบตามจำนวนเหลี่ยมเลยก็ได้นะคะ นะ เช่นสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ก็มีสามหน้า มีสามด้าน สี่เหลี่ยมก็จะมีสามหน้าหรือ อ่า สี่เหลี่ยมก็จะมีสี่ ขอโทษนะ มีสี่หน้าหรือสี่ด้านนั่นเอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้นะคะ